มากนะคะ วันนี้ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ ก็มั่นใจในระดับหนึ่งอยู่นะคะลิงก์ด้านล่างเลย นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ขอคนดู หนึ่งพันห้าร้อย คนพอ ขอคนดู หนึ่งพันห้าร้อย คนพอค่ะมาลิงก์ด้านล่างที่เจให้อยู่ตรงนี้ใครจะแคปใส่ด่วนกดลิงก์ด้านล่างได้เลยก่อนอื่นขอทุกคนคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย คนถึงไหม นะคะ อ่ะวันนี้ใครไม่กดแชร์ขออนุญาตไม่ให้ถูกสามตัวลาวพัฒนาเด้อใครเห็นสายด่วนของเจวันนี้แล้วนะคะ ใครเห็นสายด่วนของเจแล้ววันนี้นะคะ ไปตัดเล่นสามตัวเอานะไปตัดเล่นสามตัวเอานะคะไม่เยอะค่ะไปตัดเล่นสามตัวเอานะคะกับลาววันนี้ ไปตัดเล่นสามตัวเอานะคะใครเห็นสายด่วนของเจ๊ลาวพัฒนาวันนี้นะคะเจ๊ให้เลขไปสี่ตัว สี่ตัวลาวนะคะถ้าใครเห็นแล้วก็ไปตัดเล่นเอานะคะ ตัดเล่นเอาได้เลย อ่ะกดคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วเอ้ยทำไมไม่มีใครแชร์คนดูน้อยจังเลยอ่ะแปลกมากเลยนะเนี่ย คนดูน้อยมาก คนดูน้อยมากคนดูน้อยมากคนดูน้อยมาก น้อยจริงนะคะถือว่าน้อยในระดับหนึ่งเลยนะคะ อามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยเร็วแชร์น้อยมากเลยแชร์ไม่ขึ้นเลยนะคะแชร์ไม่ขึ้นเลยแม่แม่คนดู หนึ่งพันสี่ร้อย คนคนแชร์สองร้อย คนเองนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก่อนค่ะมาแล้วพิมพ์ว่าสามตัวตรงแล้วพิมพ์ว่าสามตัวตรงค่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาใครจะแคปเลขกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะสายด่วนเจนุกดลิงก์ด้านล่างเออลืมไปไปลอยกระทงไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร นะคะขอ หนึ่งพันห้าร้อย คนพอนะคะเขาไปลอยกระทงช่างอ่าไม่เป็นไรโอเคเจรู้เออไปลอยกระทงโอเคนะคะอ่ะมานะคะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คนถึงไหม นะคะเดี๋ยวจะให้แคปนะคะแต่ก่อนอื่นทุกคนเห็นลิงก์ด้านล่างไหมถ้าใครไม่อยากรอเจ๊เข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจะได้แนวทางทันทีค่ะลิงก์ด้านล่างจะได้แนวทางก่อนใครเลยค่ะลิงก์ด้านล่างที่เจนุกปักหมุดให้จะได้แนวทางก่อนใครเลยค่ะแม่แม่ทุกคน นะคะ เออชื่อว่ามหานครเงินล้านกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแม่แม่นะนะคะหนึ่งถึงถึงหนึ่งพันห้าร้อยคนไหมเอ่ย นะคะฝากกดแชร์และพิมพ์ว่าสามตัวตรงมาค่ะแม่แม่ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คนสวัสดีค่ะใครพร้อมตัวฟันบ้างพิมพ์ตัวฟันมาขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆเดี๋ยวเจ๊ให้ตัวฟันก่อนเด่นฟันรูดวิ่งก่อนเดี๋ยวเจ๊ให้ตัวเด่นฟันรูดวิ่งก่อนเดี๋ยวเจนุให้ตัวเด่นฟันรูดวิ่งก่อนค่ะมา เดี๋ยวเจ๊ให้ตัวเด่นฟันรูดวิ่งก่อน มา ใครพร้อมตัวฟันพิมพ์ตัวฟันมานะคะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อนะคะ capture เลขสามตัวตรงลาวพัฒนาเจนุกอยู่ลิงก์ที่เจนุกปักหมุดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฝากทุกคน add ไปแล้วบอกว่าขอเลขสามตัวเจนุกค่ะบอกว่ามาจากเจนุกค่ะเจนุกฝากโฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับว่าเล่นบ้านเก่าๆแล้วเฉียดแต้มกินก็ยากกินยากกินเย็นกินไม่ได้สักทีเล่นเฉียดเล่นเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองเล่นเจ็ดสามออกเจ็ดสี่เฉียดไปเฉียดมาลองเปลี่ยนบ้านเล่นดูบ้างนะเผื่อบ้านนี้จะถูกโฉลกกับทุกๆคนนะคะ ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรใครถูกโฉลกกับบ้านเดิมแล้วก็เล่นบ้านเดิมใครอยากลองเปลี่ยนบ้านดูบ้างก็ลองดูนะคะเพราะว่า เจเชื่อเรื่องเคสค่ะนะคะเชื่อเรื่องตัวเคสค่ะนะคะอ่ะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแม่ๆทั้งหลายจ๋ากดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะกดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกมาจากเจนุกค่ะกดลิงก์ด้านล่างที่เจให้ได้เลยตัวฟันวันนี้เจนุกให้ เด่นฟันรูดวิ่งวันนี้เจนุกให้ นะคะใครพร้อมแล้วบ้างกดลิงก์ด้านล่างเลยเลยนะใครที่กำลังประสบปัญหาเจอแบบว่าเฉียดเก่งเจ๊จังเลยเจ๊หนูอยากลองเปลี่ยนบ้านเล่นดูก็จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ เออนะคะแต่สุดแล้วแต่เจ๊ก็ให้ทุกคนเข้าไปเอาแนวทางเนาะจะเล่นไม่เล่นก็ได้แล้วแต่ค่ะนะคะแต่แนวทางอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างตัวเด่นพัฒนานะคะตัวเด่นพัฒนาเจ๊วันนี้เจ๊ให้เด่นหนึ่งกับเด่นห้าค่ะเด่นหนึ่งกับเด่นห้าค่ะฟันที่ห้าเด่นหนึ่งกับเด่นห้าฟันที่ห้าดูดีวันนี้ห้าจะมาออกอีกไหมห้าออกเยอะเหลือเกินนะคะเจ๊จะดูว่าวันนี้ห้าจะมาอีกไหม เออเจ๊จะดูซิว่าห้า จะมาอีกไหมนะคะพิมพ์มาว่าเด่น เด่น อะไรนะ เจ๊ให้เด่นหนึ่งห้า ฟันห้าพิมพ์มาเด่นหนึ่งห้าฟันห้าค่ะเด่นหนึ่งห้าฟันห้าเด่นหนึ่งห้าฟันที่ห้าค่ะเออมาเด่นหนึ่งห้าฟันที่ห้าจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เจนุกให้ได้เลยนะแม่แม่ กดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะด่วนตอนนี้เลยใครจะแคปเลขสามตัว นะคะ อ่ะเด่นหนึ่งห้าฟันห้าค่ะรูดหนึ่งห้านะคะเจนุกเน้นรูดวิ่งนะทุกคนค่ะถูกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเนี้ยวันเนี้ยหุ้นเจนุกอะเข้ารูดทุกทุนไม่เคยหลุดเลยฮานอยก็เข้ารูดเด้งๆอีกนะคะกันไว้เผื่อรูดหนึ่งกับรูดห้าจะมาเด้งๆเผื่อรูดหนึ่งกับรูดห้าจะมาเด้งๆนะคะให้ทุกคนเน้นรูดวิ่ง นะคะเน้นรูดวิ่งนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเจนุกบอกเลยนะคะว่าเจนุกเน้นรูดกับวิ่งนะลาวพัฒนาเจรูดไปเลยค่ะรูดหนึ่งกับรูดห้ากันพลาดนะคะ ใครเป็นสายรูดสายวิ่งนะคะรูดหนึ่งและรูดห้ารูดไปเลยค่ะรูดไปเลยค่ะมาแน่นอนนะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มาหรืออาจจะมาเด้งๆบนล่าง นะคะ โอเค นะคะ เด่นรูดวิ่งฟันนะคะ เด่นฟันรูดวิ่งที่หนึ่งห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวให้แคปตัวนี้ก่อน อันนี้สี่ตัวนะคะที่เจ๊ปล่อยไปนะคะรอบแรก ที่เจ๊ปล่อยไปรอบแรกเลยนะนี่ค่ะที่จับปิงปองได้ตอนกลางวัน ที่จับปิงปองได้ตอนกลางวันนะคะหกหกแปดเก้าเผื่อใครชอบแล้วตาม นะคะเจนุกจับปิงปองได้หกหกแปดเก้า นะคะเผื่อมีใครชอบนะ อันนี้ปิงปองจับได้ตอนกลางวันนะคะ ปิงปองจับได้ตอนกลางวันนะคะหกหกแปดเก้า หกหกแปดเก้าค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค นะคะใครไม่ทันจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะใครไม่ทันจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย ใครไม่ทันจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะแม่แม่นะ ใครไม่ทันจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะแม่แม่นะ ใครจะแคปเลขสามตัวลาวพัฒนาสายด่วนนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัดเล่นสามตัวเอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัดเล่นเอาค่ะนะคะเลขมีแค่นี้